สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกองค์มี เกือบพากล้องปีนครับ เอามื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำหมักผลไม้นะครับน้ำหมักจากผลไม้สุกกำลังจอดจอดยังได้สองสามมื้อเนาะกำลังฟดจอดจอดจะกำลัง ทำการย่อยนะครับก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวบ่สนไผอยู่จุลินทรีย์นะครับ เอาคลิปก่อนขวัญใจชาวทุ่งได้เกินเกินว่าน้ำหมักจากผลไม้จะให้ฮอร์โมนสูงกว่าน้ำหมักปลานะครับฮอร์โมนที่ได้จากน้ำหมักผลไม้สุกก็มี อ่าที่สำคัญสำคัญก็มีออกซิน จิบเบอร์เรลลิน แล้วก็ไซโตไคนิน หรือฮอร์โมนน้ำมะพร้าวนะครับพี่น้อง ซึ่งฮอร์โมนสามตัวนี้จะมีความสำคัญจังไดนะครับพี่น้อง แล้วก็ให้สูงสำหรับสำหรับฮอร์โมนในน้ำหมักนะครับพี่น้อง มื้อนี้ได้นำข้อมูลของกรมพัฒนาที่ดินมาฝากพี่ฝากน้อง ระหว่างน้ำหมักปลากับน้ำหมักผลไม้สุกมีธาตุอาหารกับฮอร์โมนหลายส่ำใด เอาอันแรกว่าเรื่องของน้ำหมักปลาก่อนนะครับน้ำหมักปลานี้ จะมีไนโตรเจนอยู่ ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียม หนึ่งจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้สำหรับน้ำหมักปลาเกี่ยวกับธาตุอาหารพืชนะครับพี่น้อง เอ็น พี เค นะครับ ในขณะที่น้ำหมักผลไม้สุกนะครับพี่น้อง น้ำหมักผลไม้สุกจะมีไนโตรเจนอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ อ่ามีหน่อยๆนะครับ ฟอสฟอรัส ศูนย์จุดสาม โพแทสเซียม ศูนย์จุดสี่ นะครับ อันนี้คือเรื่องของธาตุอาหารนะครับ จะเห็นว่าน้ำหมักปลามีหลายกว่าเนาะ มีถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง ในขณะที่น้ำหมักจากผลไม้ก็มีประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ประมาณนี้นะครับ บ่ถึงหนึ่งนะครับ อันนี้คือธาตุอาหาร บัดนี้มาเบิ่ง น้ำหมักผลไม้สุกกับน้ำหมักปลา มาเบิ่งฮอร์โมนเหมือนนะครับพี่น้อง ฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนที่ว่านี่ก็คือฮอร์โมนสามตัว ออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน เดี๋ยวจะว่าว่าฮอร์โมนสามตัวนี่สำคัญจังไดเนาะ เอามาเบิ่งปริมาณก่อน น้ำหมักปลานะครับ จะมีฮอร์โมนออกซินอยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ คือมิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ ถ้าน้ำหมักปลาหนึ่งลิตร จะมีฮอร์โมนออกซินอยู่ประมาณ สี่มิลลิกรัมนะครับพี่น้อง ต่อมากับฮอร์โมนจิบเบอเรลลินมีอยู่ สามสิบสาม มิลลิกรัมนะครับไซโตไคนิน สามจุดศูนย์ มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ มาเบิ่งน้ำหมักจากผลไม้สุกบ้านี่จะมีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามีประมาณ สิบ เท่าของน้ำหมักปลาไปท่านโทโท อ่ะฮอร์โมนออกซินในน้ำหมักผลไม้สุกนะครับมี สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่าหลายกว่าน้ำหมักปลาสิบเท่าเนาะ แล้วก็มีจิบเบอเรลลิน สามร้อยหกสิบ มิลลิกรัมต่อลิตรกับประมาณ สิบ เท่าของน้ำหมักปลานะครับ แล้วก็มีไซโตไคนิน ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ประมาณ แปด เท่าของน้ำหมักปลานะครับ นั่นจะเห็นว่าถ้าพี่น้องอยากได้ฮอร์โมนไปบำรุงพืชนั่น จะต้องใช้น้ำหมักจากผลไม้นะครับพี่น้องนะครับพี่น้อง นะครับสำหรับฮอร์โมนสามตัวนี้สำคัญกับพืชจะได้บ่เนี่ยฮอร์โมนกับธาตุอาหารพืชเนี่ยแม่นอันเดียวกันบ่พืชเอาไปกินบ่หรือต่างกันจะไดนะขอใจเศร้าทุ่งจะ สรุปคร่าวๆพี่น้องฟังหน่อยเกี่ยวกับฮอร์โมนพืชนะครับ ฮอร์โมนพืชหมายถึง สารที่พืชสร้างขึ้นในปริมาณเพียงเล็กน้อยโดยกระบวนการทางชีววิทยา สร้างขึ้นจากส่วนใดส่วนหนึ่งของพืชอาจจะปลายรากมั่งหรือยอดอ่อนมั่งนะครับแล้วกระจายไปทั่วลำต้นเพื่อจะไป กระตุ้นยับยั้งหรือส่งเสริมส่วนใดส่วนหนึ่งของพืชให้เกิดการเจริญเติบโตนะครับพี่น้อง อันนี้เอิ้นว่าฮอร์โมนนะครับสำหรับธาตุอาหารพืชก็คือธาตุทางเคมีที่ ได้จากธรรมชาติซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตก็คือพืชเอาไปสร้างกิ่งสร้างก้านสร้างใบนั่นเองนะครับพี่น้องนี่คือคือธาตุอาหารนะครับจำเป็นนะครับส่วนฮอร์โมนนั้น แม่นคนบ่เอาไปใส่พืชมันก็สร้างขึ้นเองได้บ่คือธาตุอาหารธาตุอาหารนี่ มันยังคือจอดจอดนี่ปาระเบิดเวลาเลย สำหรับธาตุอาหารนะครับพี่น้องถึงแม้จะสร้างเองได้แต่ก็บ่เพียงพอจำเป็นต้องเติมเข้าใส่นี่คือความแตกต่างระหว่างฮอร์โมนกับอาหารพืช นะครับเอาธาตุอันฮอร์โมนสามตัวบัดนี้นะครับพี่น้องที่ชาวทุ่งนำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับฮอร์โมนออกซินมีความสำคัญจังไดพี่น้องเคยได้ยินฮอร์โมนเร่งรากบ่นะครับฮอร์โมนเร่งรากนั่นก็คือฮอร์โมนออกซินนั่นเองนะครับเพราะว่ามี ส่วนในการ กระตุ้นให้เกิดการแบ่งเซลล์ นะครับ เพิ่มการเกิด การแตกดอกแตกตานะครับพี่น้อง เพิ่มการติดดอกติดผลเพิ่มการงอกของรากนั่นก็คือน้ำยาเร่งรากนั่นเองครับสำหรับฮอร์โมนออกซินนะครับพี่น้องนะครับเนี่ยที่มีอยู่ในน้ำหมักเขาเนี่ยแหละนะครับเมื่อพี่น้องเอาไปใส่นะครับจะเกิดให้พืชนะกระตุ้นการเกิดรากหลายเมื่อพืชมีรากหลายแตกรากดีนะครับการเจริญเติบโตก็ดีดูดอาหารก็เก่งเนื่องจากว่ารากมันหลายซอยกันดูด ต่อมากว่า ฮอร์โมนจิบเบอเรลลินนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับ เกษตรกรส่วนใหญ่จะหูจักกันดีแนะนำซื้อการค้าว่าไอ้ก้านยาว หมายถึงว่าเป็นฮอร์โมนที่ใส่เพื่อยืดคอยืดป้องของพืชนั่นเองเช่นพี่น้องปลูกถั่วฝักยาวอยากให้ฝักยาวอยากให้ได้ขนาดที่ยาวนะครับเขาก็มีฮอร์โมนตัวนี้ไปเสริมไปเร่งนะครับพี่น้อง นะครับนอกจากจะเฮ็ดให้พืชขยาย นั่นแหละนะครับ เพิ่มความยาวของคอของป้องแล้วนะครับยังทำให้เกิดการ ยืดตัว ของกิ่งก้านเนี่ยอันนี้ละนี่ละไอ้ก้านยาวเนี่ยแหละครับพี่น้องนะครับ สามารถเปลี่ยนเพศของดอกได้นะครับบางทีอาจจะมีแต่ดอกตัวผู้เมื่อมีฮอร์โมนนี่เข้าไปก็จะเปลี่ยนเป็นดอกตัวเมียเฮ็ดให้การติดหมากติดผลเพิ่มขึ้นดีขึ้นได้เองนะครับพี่น้องส่วนตัวที่สามนะครับก็คือ ฮอร์โมนกระตุ้นการแตกตาข้างสารกระตุ้นการแตกตาข้างซึ่งยึดน้ำท้องตลาดทั่วไปก็มีขายนะครับแล้วแต่จะตั้งซื้อนะครับนั่นก็คือไซโตไคนินนะครับฮอร์โมนตัวนี้มีนอกจากจะมีอยู่ใน น้ำหมักเขาแล้วยังมีอยู่ใน น้ำมะพร้าวด้วยนะครับพี่น้องฮะแม่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบักเล่นโบไปเหยียบผักแก้วแล้ว ง่วงหน่อยกำลังดื้อพี่น้อง อือเอาเนี่ยหอดใส่แล้วล่ะ <laughs> อ่ะหอดใส่ตัวไคนินเนาะนะครับฮอร์โมนที่จะช่วยกระตุ้นการแตกตาการแตกตาข้างบางคนจะให้เกิดแตกกิ่งแตกก้านดีๆอ่า ใส่ฮอร์โมนตัวนี้เข้าไปแตกกิ่งหลายๆเช่น ผักชะอมตระกูลพืชผักต่างๆเนาะนะครับจะให้แตกงาแตกกิ่งดีๆนะครับก็ไซโตไคนินนะครับพี่น้อง เน้นการแตกแขนงกิ่งแขนงต่างๆหรือจะเอ่นว่าสารเร่งการแตกตาข้างก็เอิ่นนะครับพี่น้องนี่คือคือฮอร์โมนที่จำเป็นนะครับ ป้องกันคลอโรฟิลถูกทำลายไซโตไคนินก็ง่ายคือก็ ทำให้พืชเขียวทนเขียวนานนั่นเองนะครับเขียวดนว่าเถอะเพราะคลอโรฟิล ถือป้องกันจากไซโตไคนินนะครับนี่เป็นฮอร์โมนที่จำเป็นจริงๆก็มี ประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับฮอร์โมนพืชนะครับแต่ที่มีหลายอยู่ในน้ำหมักผลไม้ก็คือสามตัวที่ว่ามาก็คือ ออกซินนะครับพี่น้องฮอร์โมนเร่งรากนะครับ จิบเบอร์เรลลินนะครับไอ้ก้านยาวยืดคอยืดป้องนะครับพี่น้องยืดช่อ นะครับต่อมาก็ไซโตไคนินแตกตาคางเนาะนะครับนี่คือฮอร์โมนที่จำเป็นที่พี่น้องจะได้จากการหมักน้ำหมักผลไม้นะครับพี่น้องนะถ้าจะให้ได้ดีนะครับบำรุงให้ได้กินอาหารพร้อมให้มีฮอร์โมนบำรุงพร้อมก็ต้อง พลังสองนะคือน้ำหมักปลาบวกน้ำหมักผลไม้สุกนะครับพี่น้องนะครับ อ่ะครับลองเห็ดไปใส่เบิ่งได้พี่น้องได้มันจะยืดจะยาวซะได้จากฟักค่านี่ก็อาจจะออกมาค่าพี่ก็ได้นะครับพี่น้อง นะครับจริงๆฮอร์โมนพืชนะครับเป็นสารที่พืชสามารถสร้างขึ้นเองได้นะครับแต่ถ้าเฮามีเสริมเข้าไปนะครับเมื่อมันมีเพียงพอละมันสร้างขึ้นมาพอละมันก็จะหยุดสร้างนะครับสำหรับพืชนะครับมันก็จะใส่ฮอร์โมนนะครับแต่แต่ถ้าเฮาเสริมเข้าไปนะครับพืชก็จะบ่ค่อยได้สร้างบ่ได้อ้าวมีอยู่แล้วบ่สร้างหัวมันละเอาตัวนี้ละว่าซั่น <laughs> นะครับมันก็คือคนเฮาเนี่ยละเมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่นนะครับพี่น้อง นะครับการผลิตฮอร์โมนเต็มที่บ่ว่าต่อมต่างๆในร่างกายกับซอยกันผลิตฮอร์โมน อ่าอันบ่ใหญ่ก็ใหญ่ขึ้นอันบ่ยาวก็ยาวขึ้นอันบ่ตึงก็ตึงขึ้น <laughs> นะครับนี่ก็คือกันพี่น้องนะครับฮอร์โมนคือกันนะครับเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมนะเมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์จะออกหมากออกผลนะครับเมื่อมีฮอร์โมนไปกระตุ้นนะครับ ก็จะเฮ็ดให้พืชนั่นเจริญเติบโต อาจจะหมากใหญ่ก็ปกติก้านยาวก็ปกติดอกดกก็ปกติเขียวก็ปกติมันสินะครับพี่น้องเขียวก็ม่วงสิเจริญเติบโตแข็งแรงนะครับนั่นก็คือตัวบำรุงนั่นเองนะครับพี่น้อง อ่ะลองเฮ็ดไปใส่เบิ่งเด้อนะครับเอามื้อนี้เอามาฝากพี่ฝากน้องเจ้าครับ สาระนาลูกเจ้าครับน้ำหมักปลาน้ำหมักผลไม้นะครับนอกจากจะได้อาหารแล้วยังได้ฮอร์โมนแล้วฮอร์โมนนั่นมีประโยชน์หรือจำเป็นกับพืชจังไดก็บอกพี่บอกน้องไปแล้วเนาะนะครับ เอาคลิปนี้คงจะพ่อพี่พ่อน้องเพียงแค่นี้บัดนี้คลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจ ชาวทุ่งจะได้นำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ